สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีไกด์แนะนำวิธีการใช้มีดฟันก๊อกน้ำกรดนะครับ เพื่อกำจัดเนเมซิสที่โรงกำจัด ขยะนะครับ โดยมันจะมี trick ก็คือการใช้หูในการฟังเสียงฝีเท้ากับเสียงคำว่า STARS สองอย่างเนี้ยจะเป็นจุดที่ ทำให้เรากำจัดเนเมซิสได้ง่าย และ สิ่งสำคัญ การจะใช้มีดฟันก๊อกเราจะต้องใช้การเล็งวัตถุเท่านั้นนะครับเราจะไม่ใช้การเล็งปกตินะครับ ถ้าเราใช้การเล็งปกติแบบที่ยิงซอมบี้ยิงศัตรูยิงเนเมซิสนะครับ เวลาใช้มีดมันจะแทงมันจะโฟกัสไปที่เนเมซิสมันจะไม่ได้เอ่อเล็งไปที่ก๊อกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้การเล็งวัตถุนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ขั้นตอนมันทำยังไงบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง slow ภาพ ไม่งั้นอธิบายไม่ทันครับ เราจะใช้การตีก๊อกแค่สามครั้งนะครับ ก็คือมันโดนน้ำกรดสามครั้งก็คือ end game ครับ เพราะว่าอันนี้ผมเองก็แกะจากต่างประเทศเหมือนกัน แกะจากของคุณ Wolf ดี เอ็น ซี ครับ เนี่ยเรียบร้อยสามครั้งจบ นะครับ ง่ายๆเลยใช้เวลาไวมากไวกว่าปืนอีกครับ ถ้าเรารู้ทริคนะครับ ซ้อมแค่ไม่เกินห้าครั้ง ผมมั่นใจว่าทำได้ครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะอธิบายให้ฟังว่า มันใช้วิธียังไงบ้าง ฟังเสียงแบบไหน ประโยคตรงไหนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการใช้มีดฟันก๊อกน้ำกรดนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเล็งวัตถุนะครับ ใช้การเล็งวัตถุ หลังจากนั้นนะครับ พอตัด cutscene ตั้งมีดรอไว้ แล้วฟังเสียง เสียงลงเท้ามันครับ มันจะดังตึกตึกพอได้ยินตึกที่สองให้ตีก๊อกครับ ตึก ตึก ตีก๊อกครับ จากนั้น quick turn ไว้ครับ รอมันยกแขนจะฟาดระยางให้เราวิ่งออกครับ แล้ววิ่งกลับเข้าไปครับ แล้วมายืนรอตรงนี้ครับ ตั้งมีดไว้ครับ ได้ยินเสียง STARS ตีก๊อกครับ ตี วิ่งชิดซ้ายไปครับ มันจะโดนครั้งที่สองครับ จากนั้นมันจะทรุดลงไปครั้งที่สองครับ ให้เราวิ่งไปใกล้ๆครับ แล้วก็วิ่งชิดซ้ายครับ จากนั้นดูจังหวะก้าวครั้งที่สองครับ พอก้าวครั้งที่สองให้เราตีแล้วออกซ้ายเลยครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ พอมันลุกอ่ะ ให้เราดูก้าวก้าวที่สองของมันนะครับ ก้าวที่หนึ่งพอมันก้าวที่สองให้เราตีก๊อกแล้ววิ่งออกซ้ายมันจะยกแขนเพื่อฟาดระยางพอดี เนี่ยครับ ง่ายๆครับ ขอแค่ จำจังหวะให้แม่นนะครับ แค่นั้นแหละ มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายไปเลยครับตรงนี้ ก็ลองลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่น่าเกินห้าครั้ง ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ